POPCOIN เหรียญ Digital Token ที่สร้างความสนใจให้กับแวดวง Digital Asset ในเวลานี้เป็นอย่างมาก ด้วยความที่ POPCOIN เป็นเหรียญของบริษัท อาร์ เอส จำกัดมหาชน ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อเป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการของกลุ่ม อาร์ เอส ด้วยความโดดเด่นของ POPCOIN และแพลตฟอร์มของ อาร์ เอส ที่เตรียมไว้นะครับทำให้มีผู้ที่สนใจใน POPCOIN ได้ร่วมลงทะเบียนเพื่อรับเหรียญจำนวนมาก มากเกินกว่าที่บริษัทคาดคิดไว้ถึง ห้าแสน ราย อะไรที่ทำให้เหรียญ POPCOIN ได้รับการตอบรับที่ดีขนาดนี้ และอนาคตของ POPCOIN หลังจากนี้จะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในคลิปวิดีโอนี้ครับ
POPCOIN เนี่ยจะเป็นตัวสำคัญในการขับเคลื่อน Smart Marketing Platform อันใหม่ของ อาร์ เอส นะครับ เพราะฉะนั้น demand ของเหรียญเนี่ยหลักๆ ก็จะมาจากของพิเศษ Rare Item ที่ให้คนมาสามารถ redeem ได้ ไม่ว่าจะเป็นบัตรจับมือดูเบื้องหลังการถ่ายทำหรือของที่ระลึกพิเศษอย่างเงี้ยเป็นต้น พอ demand ตรงนี้มันเริ่มมี Foundation จริงๆ ที่คนอยากได้จริงๆ ที่ไม่ใช่ของที่ซื้อด้วยเงินบาทได้ครับ มันก็จะทำให้การขับเคลื่อน Ecosystem มันมันไปข้างหน้าได้ เราจะเรียกคนที่มี POPCOIN ว่าเป็น Popster นะครับ Popster เนี่ยสามารถใช้เหรียญ POPCOIN ในในการ redeem Rare Item เป็นสิทธิพิเศษของศิลปินนะครับที่เป็นที่นิยมได้ ซึ่งก็จะหาบนแพลตฟอร์มอื่นไม่ได้ อันที่ สอง นอกจากนี้สามารถที่จะไป stake เพื่อรับรางวัลที่ยิ่งมีคนเอา POPCOIN มาแลกเยอะเท่าไหร่เนี่ยรางวัลที่มีก็จะมากขึ้นเท่านั้น แล้วก็แบ่งกันในหมู่คนที่เอาเหรียญมา stake อันที่ สาม ก็คือเขาสามารถจะเอาไปซื้อขายแลกเปลี่ยนบนศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลได้ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ ก็ผลตอบรับค่อนข้างดี ด้วย background เดิมของผู้ใช้แฟนคลับของ อาร์ เอส ก็ดี แล้วก็คอนเทนต์ที่มีบน อาร์ เอส อะทำให้ผู้ใช้มั่นใจว่าสิ่งที่เขาจะมาแลกได้ถึงเขาจะมาใช้ได้เนี่ยครับเป็นสิ่งที่จับต้องได้ แล้วก็การสะสมเหรียญไว้ การที่ชวนเพื่อนอะไรเงี้ยจะมีประโยชน์ในอนาคต จะมี value ในอนาคต อย่างล่าสุดในวันที่แถลงข่าววันที่ สิบเอ็ดเนี่ยตัวเลขก็คือประมาณ ห้าแสน กว่า Popster ที่ได้มาลงทะเบียนแล้วก็รับแจกเหรียญถึงวันนี้ผมคิดว่าน่าจะมากกว่านั้นเยอะแล้วนะครับก็เป็นผลตอบรับค่อนข้างดีกว่าที่เราคาด ไม่ว่าสถานการณ์ของตลาดโลกเหรียญจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยคนก็มีการตอบรับที่ดี แล้วก็ให้ความสนใจในการสะสมเหรียญ POPCOIN คือตั้งแต่ตอน launch POPCOIN ออกมานี่นะครับ ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ list บนกระดานเทรด เราก็จะมีแต่แคมเปญเรื่อง AirDrop มีแคมเปญเรื่องการ referral code ในการชวนเพื่อน ก็ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการทำงานร่วมกับทางตลาดนะครับ ศูนย์ซื้อขายแลกเปลี่ยน แล้วก็กับทาง regulator ที่เกี่ยวข้องนะครับ เพื่อที่ว่าจะทำให้เหรียญเนี่ยสามารถจะซื้อขายบนกระดานได้เรียบร้อยถูกต้องนะครับ ผมคิดว่าเคสของ อาร์ เอส POPCOIN เนี่ยเป็นเป็นเคสที่ดีมากอันหนึ่งทำให้ผู้เล่นในตลาดก็ดีธุรกิจต่างๆเนี่ยเห็นภาพว่าจริงๆแล้วสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยทำอะไรได้มากกว่าแค่เป็น loyalty point หรือเป็นสมมติเป็น เอ็น เอฟ ที ของที่ระลึกอย่างเดียว อาร์ เอส POPCOIN เนี่ยก็จะช่วยทำให้พอหลังจากเขาเห็นภาพแล้วว่ามันทำอะไรได้บ้างเนี่ยอนาคตเนี่ยคนก็สามารถจะเอาไป apply ร่วมกับธุรกิจของตัวเองได้ง่ายขึ้น อาจจะมีไอเดียมากขึ้นว่าในธุรกิจของเราอ่ะจะเอาสินทรัพย์ดิจิทัลมา drive มาขับเคลื่อนธุรกิจได้ยังไง